สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันตรงนี้นะครับนี่สามคู่ในเรื่องมาจาก สอง ประเทศนะครับดูคู่แรกไปที่ลีกาสองเยอรมันกันก่อนในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะฮะไปดูไดนาโมเดรสเดนครับทีมอันดับ สิบหกคนจะเปิดบ้านเจอทางชาลเก้ทีมอันดับ สี่ โดยคุณเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นชาลเก้เอาชนะสามประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับไดนาโมเดรสเดนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะสโลวานลิเบเรกมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางชาลเก้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะฮันโนเวอร์มาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ไดนาโมเดรสเดนเนี่ยตรงกลางจะมีทางพอลวิลปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางตัวเก่งของพวกเขาอย่างทางคริสตอฟดัฟเฟอร์เนอร์นะครับส่วนทางชาลเก้เนี่ยตรงกลางจะมีทางไซมอนเดรอตครับหน้าเป้าจะเป็นทางมาริอุสบูลเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าไดนาโมเดรสเดนก่อนเบรกทีมชาติผลงานแย่มากนะครับไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดๆในลีกนะครับแล้ววันนี้ตัวเจ็บตัวติดโควิดค่อนข้างจะเยอะด้วยต้องมาเจอกับทางชาลเก้ที่ฟอร์มดีกว่าเยอะครับในเรื่องฟอร์มการเล่นและพวกเขาเนี่ยต้องการสามแต้มเพื่อจะไล่จี้จ่าฝูงในลีกาทูนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วชาลเก้ดีกว่าเยอะครับไม่น่าพลาดครับน่าจะดีพอจะบุกมาชนะไดนาโมเดรสเดนได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราขึ้นมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นลีกสูงสุดของเยอรมันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับไปดูยูนิโอนเบอร์ลินครับทีมอันดับเก้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโคโลนทีมอันดับเจ็ดโดยที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเละเทะนะครับแพ้กับทางไบเยิร์นมิวนิกสี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางโคโลนเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะซีแบเกอร์มาแปดประตูต่อหนึ่งเลยนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับทางยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยข้างหลังจะมีทางโรบินน็อกเก้นะครับตรงกลางเกงกิฮารางูชิหน้าเป้าจะเป็นทางไตโวอาโวนียี่ครับส่วนทางโคโลนจะมีทางติโมฮุบเนอร์ในแนวรับครับตรงกลางมาร์คอุดปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางเซบาสเตียนแอนเดอร์สันครับ ก็ต้องบอกอย่างที่บอกครับยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยก่อนเบรกโดนบาเยิร์นยำมาเละเลยนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมาสามเกมติดเป็นการแพ้ซะสองด้วยนะฮะส่วนทางโคโลนเนี่ยก่อนเบรกทีมชาติยกระดับตัวเองขึ้นมาการเล่นขึ้นมาได้ดีนะฮะแล้วก็ได้ตัวเจ็บกลับมาสมควรด้วยในตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ยูนิโอนเบอร์ลินกำลังเมาหมัดเป๋ไปเป๋มาโคโลนกำลังเหมือนตั้งหลักขึ้นมาได้ผมมองว่าโคโลนแพะบ้าดีพอจะบุกชนะยูนิโอนเบอร์ลินได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูเฮาซิตี้ครับทีมอันดับยี่สิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับทีมอันดับสี่โดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเฮาซิตี้เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้กับทางลูตันทาวน์สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็โดนบอลหมัดถล่มมาเละเหมือนกันนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้เฮาตรงกลางจะมีทางลุยส์พอตเตอร์ปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางมาคุสฟอสนะครับส่วนทาง ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยจะมีทางโจนาธานรัสเซลครับปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางแดนนี่วอร์ดครับก็ต้องบอกว่าฮาวเป็นรองทุกด้านนะครับเป็นได้เปรียบอย่างเดียวคือการเล่นในบ้านนะครับและยิ่งมองไปที่ head to head เนี่ยเจอกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์มา สาม เกมหลังเนี่ยแพ้ทั้งหมดเลย ต้องมาเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ที่ฟอร์มตกครับสี่เกมหลังไม่ชนะไกลเลยก่อนเบรกทีมชาตินะครับออกทะเลไปไกล ผมเชื่อว่าก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยน่าจะทำให้จังหวะพวกเขาดีขึ้นนะฮะน่าจะมีการไปปลุกผีกันมาปลุกผีมาเรียบร้อยแล้วเพื่อจะลุ้นในการเลื่อนชั้นในซีซั่นหน้านะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วฮัดเดอร์ฟิลด์ผมมองถึงเวลา comeback แล้วครับเขาน่าจะบุกมาชนะทางเฮาที่ไม่ดีเลย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ลีกสองเยอรมันเนี่ยดินาโมเดรสเดนครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางชาเก้ศูนย์สี่ หนึ่ง ประตูต่อสองครับคู่ที่สองที่บุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางโคโลน หนึ่งสอง ครับและคู่สุดท้ายครับเฮาซิตี้จะเปิดบ้านแพ้กับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ ศูนย์หนึ่ง ครับวันนี้ผมมองไปที่ทีมเยือนหมดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานไซด์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ